ฟังธรรมวันนี้เป็นวันพระเดือนสิเว็ขึ้นแปดค่ำใกล้จะออกพรรษาปวาวณาแล้วความจริงนะเข้าพรรษาหรือออกพรรษาเนี่ยก็เป็นได้เพียงสมมุติสำหรับวันคืนปีเดือนก็ของเก่านั่นแหละ แต่ว,ว่าตามระเบียบของทางพระท่านว่าอยู่การฝนหน้าฝนมาไปไหนลำบากตั้งแต่ครั้งพุทธเจ้านั้นไม่มีรถไม่มีเครื่องบินเหมือนอย่างสมัยนี้จะไปไหนก็มีแต่เดินไปท่านผู้มีฤทธิ์ท่านก็หอ,อกไปเท่านั้นแหละ ผู้ไม่มีก็มิต่เดินเศรษฐีกน็นั่งรถม้านั่งรถเทียมด้วยมา้าท่านั้นแหละไปอ่ะอืเพราะฉะนั้นอาการที่เราได้เกิดมาในชาตินี้ก็นนับว่าเป็นลาบอย่างหนึ่งที่เราได้รับความสุขจากธรรมชาติ ทั้งหลายที่มนุษย์เราปรับปรุงขึ้นมาใช้สอยถนนทนทางอันใดก็สะดวกสบายก็เพราะเหตุว่าวิทยาศาสตร์มันเจริญเครื่องทุนแรงมันมากอ,อันนั้นทำถนนทางอะไรมันก็ทำได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้นยานพาหานะก็มีเยอะแยะ ที่บุคคลผู้มีสตังแล้วก็ได้อาศัยขับขี่ไปสู่ทิศต่างๆที่ประสงค์จะไปแต่คนส่วนมากนะเมื่อได้รับความสะดวกสบายอย่างนี้แล้วก็มักจะลืมตัวไปติดอยู่ในความสุขพอประมาณเท่านั้นเองเนะส่วนมาก ไม่ได้คิดถึงว่าความสุขพอประมาณเหล่านี้เราจะได้รับไปถึงไหนกันออย่างนี้ถ้าเราพูดทวนกระแสจ,จิตเข้ามาภายในนี้แล้วมาดำริตรีตองดูก็จะรู้ได้เลยว่าความสุขเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนจริงๆอย่างนี้เส้นอย่างว่า อาอยู่ดีๆบางทีก็เกิดสงครามขึ้นมาลบพุ่งกันแล้วก็บ,บ้านแตกสลายขาดอาอะไรอะไรก็ชิบหายไปหมดนั่นเนี่ยหมายถึงความสุขชั่วคราวมันมันย่อยยับไปแล้วอืมือนเนี่ยบางทีอยู่ดีๆเกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมาอมอะไรอะไรก็มดเหนือหมดตัวมีอยู่ท้อไป เ,เมื่อไม่ถูกใครแล้วก็คนนั้นก็ไม่ค่อยรู้สึกเ,เมื่อมันถูกเข้ามาแล้วนะั่นมันถึงได้รู้สึกอย่างรุนแรงนะเรื่องความวิบัสติต่างๆหมดนี่มีทีก็น้ำท่วมอย่างขนาดใหญ่พาดพาเอาวันเรือนพังพินาศทิพไห่อัวควายสัตว์เรื่องทั้งหลายจมน้ำตายหมดนี่มีอยู่เกือบให้ว่ามีอยู่ทุกปีอะ อีกนอกจากประเทศไทยประเทศอื่นบางประเทศยิ่งประสบกับภัยเหล่านี้อย่างร้ายแรงมากทีเดียวอันนี้เพราะฉะนั้นจึงว่าโลกอันนี้นะมันมีทั้งคุณมีทั้งโทษ,มทโทษไม่ใช่มีแต่คุณอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่มีแต่โทษอย่างเดียวมีทั้งคุณทั้งโทษเลยทีเดียวสำหรับผู้มีปัญญาแล้ว ก็จะไม่หลงติดอยู่ในความสุขพราะประมาณเหล่านี้โดยมาคิดเห็นว่าการที่ตนได้รับความสุขอยู่ในโลกอันนี้เนี่ยมันก็เป็นผลบุญที่เราได้ทำมาในชาติก่อนมันติดตามมาส่งผลให้วันนี้ถ้าหาว่าในชาตินี้เราไม่ทำบุญสืบต่อหากว่าบุญเก่านี่หมดลง ไปโลกหน้าก็หาความสุขไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุขโขบปุญญัสะอุจเโยการสั่งสมบุญนําการสั่งสมบุญนํามาซึ่งความสุขดังนี้ตามพุทธภาษิตนี้สแสดงว่าคนเราจะมีความสุขได้ในขั้นในดก็ดีอาศัยบุญกุศลแท้ๆบางคนก็ลืมบุญอย่างว่านั่นแหละ บางคนก็ไม่เชื่อบุญซ้ําเลยบุญแต่งอัฐภาพร่างกายนี้ให้มาครบถ้วนบริบูรณ์แล้วอบางคนเข้าใจผิดว่ามันเกิดตามธรรมชาติของมนันรูปร่างกายอันนี้นะไม่ใช่บุญทำกาแต่งอะไรนี่บางคนก็เห็นไปนี่ก็มีผู้ที่เห็นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่ทําบุญแหละเพราะมันไม่เชื่อว่าบุญนั้นจะมาแต่งอัฐภาพร่างกายนี้ให้ เป็นอย่างน,นัผู้มีความเห็นเช่นนั้นก็แสดงว่าไม่เชื่อไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระเจ้าทรงตรัสว่าการสั่งสมบุญเท่านั้นจะนำมาซึ่งความสุขนี่แะทีนี้ถ้าตีความหมายออกไปให้ชัดๆคำว่าการสั่งสมบุญนี่ก็คือการสั่งสมความดีนั่น การทำความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเอานั่นก็ยังไม่ชัดมานี่ก็ต้องตีความหมายไปอีกทำความดีนั้นทำอย่างไรบ้างจึงจะเกิดเป็นบุญผู้สนขึ้น<ม>เราทำความดีนี่หมายถึงว่าเราทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั่นแหละเมื่อเราทำสิ่งใดล,ลงไปแล้วมันให้เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น อันนั้น,นะท่านเรียกว่าทำความดีอมานี่การทำความดีที่ให้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั่นก็ยังมีส่วนจำแนแกแจกออกไปอีกทีหนึง่งการทำความดีก็หมาความว่าการที่เราให้สิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้อย่างนี้แหละหรือว่าเราให้ที่อยู่แก่บุคคลที่ควรให้นี่ หรือว่าเราให้ยุกยาแก่บุคคลที่ควรให้อย่างนี้นะหรือให้ผ้านุ่งผ้าห่มอืมู่นี้วันนี้พระบรมศารส,สดทรงตรัสว่าพระสงฆ์สาวกของพระภูมิภาคเก้านี้ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งไปกว่าเนี่ยการให้นี่ ก็หมายความว่าการให้แก่ท่านผู้มีกุศลคุณงามความดีสูงส่งอยู่ในตนหรือว่าท่านผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสตัณหาทั้งหลายนั่นนะการให้อย่างนั้นน่ะท่านว่ามีผลมากการให้แก่บุคคลทั่วๆไปหมายเอาบุคคลที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย เช่นคนทุกคนจนคนอนาถาอะไรพวกนี้น่ะ,ะมันก็มีผลน้อยเพราะเหตุว่าคนเหล่านั้นไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยอุปมาเหมือนอย่างที่ดินที่ไม่มีรสชาติบุคคลไปปลูกพืชอะไรลงไปก็ไม่งาม,มาถึงแม้มันจะเกิดขึ้นมันก็ไม่หอ,อกงามเพราะว่าดินนั้นมันจืดมันไม่มีรสมีชาตินั่นแหะเทียบ ได้บบคุคคลผู้ให้ทานแก่บคุคคลผู้ไม่มีบุญหรือมีบุญน้อยดังกล่าวมานั่นแหละมันก็มีผลน้อยเหมือนกับปลูกพืชลงในดินที่ไม่มีรถมีชาติการที่บคุคคลได้ให้ทานแก่ท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้มีบุญมากผู้ทำอาสวะกิเลสให หมดไปสิ้นไปได้อันนั้นท่านว่ามีผลมากดังนั้นที่พระศาสดาทรงสรรเสริญคุณแห่งพระสงฆ์ว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกอันประเสริฐในที่นี้ก็หมายเอาพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งวันยัตรไริไว้อ โดยเคร่งคัดปฏิบัติทางจิตใจเจริญสมถาวิปัสนาเพื่อละราคะโทสะโมหะมานติถีงต่างให้น้อยเบาวางออกไปจาก,กจิตใจจนกลัวมันจะหมดสิ้นอย่างนีท้ท่านจึงเรียกว่าพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีเดี๋ยว่าปฏิบัติเพื่อละกกิเลสบาปธรรม ให้หมดไปสิ้นไปจากกิจใจเนี่ยคำว่าปฏิบัติดีแล้วนะ <c oughs> พระสงฆ์เหล่านี้พระศา,าสดาทรงเปรียบเหมือนกับเนื้อนาที่ดีเนื้อนาะเนื้อสวนที่ดีที่มีรสชาติเ <c oughs> มื่อบุคคลต้องการบุญถวายทานในพระสงฆ์ดังกล่าวนี้ก็จะมีผลมากมีอนิสงส์มาก พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงเครื่องอุปมาไประมาเปรียบเทียบเหล่านี้อยู่สวรรค์ชั้นดาวดิงตอนที่เสด็จขึ้นไปแสดงพระพิธรรมโปรดพุทธมารดานั้น <c oughs> นาทั้งหลายมีญ้าเป็นโทษหมูสัตว์นี้มีราคะโทสะโมหะเป็นโทษ เพราะฉะนั้นทานที่ให้แก่ท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสจึงมีผลมากดังนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น่ะจงพากันพิจารณาเอานี่หมายความว่า <c oughs> เมื่อเราจะบริจาคทานวัตถุสิ่งของอันใดก็ให้ยกขึ้นจบศีรษะ แล้วอธิษฐานว่าออการให้การบริจาคจากทานครั้งนี้ข้าพเจ้าขอ,อ,อถวายบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้ประเสริฐในโลกออนั่นนะด้วยอำนาจแห่งผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยในวัตะสงสารนี้ออนี่ขอให้พากันนึกคิดอธิษฐานจิตถึง พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกนั้นแสดงว่าทานที่เราให้ในี่เราอุทิศต,ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงสาวุกของพระพุทธพระพุทธภาคเก่าสี่ท่านทรงพระคุณอันประเสริฐนั้นแต่มีสมมุติสงเป็นผู้รับแทนนี่ให้พึ่งพากันเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเหตุให้เราได้รับผลมากตามสมมาสมควรฐานการให้การบริจาคนี้นอกจากการให้ทานวัตถุสิ่งของไปแล้วเราก็ให้อภัยทานอีกด้วยคำว่าให้อภัยทานนั่นหมายความว่า ใครมาล่วงเกินเราด้วยกายวาจาต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีเราให้อไภัยไปเลยเราไม่ถือโกรธถือเกลียดแม้ว่าเขาจะนินทานรับหลังก็ตามเมื่อมีใครมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็ให้อภัยเขาไปไม่ต้องไปคิดแก้แค้นกันหรือว่าเขาจะมาแสดงกิริยาหยาบคายต่างๆต่อหน้าต่อตาของเราเอง แล้วก็ไม่เอาเรื่องไม่ตอบโต้ในทางที่ไม่ดี mm. พูดไง่ายๆว่าเขาพูดไม่ดีมาต่อเราเราพูดดีต่อเอา mm. นี่เป็นคำสอนของพระเจ้าพระเจ้าทรงสอนอย่างนี้เ mm. ขาแสดงอาการโกรธต่อเราเราไม่แสดงอาการโกรธตอบ mm. เราจเจริญเมตตาจิตนู่นตอบเอา เวรมันถึงไม่มีถ้าว่าเขาโกรธมาเราก็โกรธต่อไปเนี่ยมันก็เป็นเวรกันและวบบนี้นะเวรมันก็ผูกพันกันไปขึ้นชื่อว่าเมื่อบุคคลมีเวรแล้วนั้นหาความสุขไม่ได้จะไปเกิดในภพไหนชาติไหนก็ต้องประกอบไปด้วยเวรเป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะทุกคนขอให้พากันกลัวต่อกรรมต่อเวรไว้ให้ได้อย่าอย่าไปยอมสร้างกรรมสร้างเวรให้เกิดขึ้นมีขึ้นในตนแม้น้อยหนึ่งก็อย่าไปสร้างมันเรื่องกรรมเวรน,นี่นะให้อธิษฐานในใจว่าอย่างนี้เพราะว่าบุคคลผู้มีกรรมมีเวรน,นี่นะมันเป็นทุกข์อยู่ในโลกอันนี้นะดังที่เราจะ เห็นได้กับบุคคลบางคนน่ะที่มีเวรตามมาสนองมีแต่ความวิบัติไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไปได้พอเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้หน่อหนึ่งเอาความวิบัติมาถึงแล้วอย่างนี้แหละทั้งนี้ก็เพราะกรรมเวรแต่หนหลังนั่นแหละมันตามมาสนองเอา บางคนอยู่ดีๆเนี่ยทรมาหากินตามปกติธรรมดาอาบางทีก็ไปขัดผลประโยชน์กับใครต่อใครบ้างเข้าฝ่ายหนึ่งเกิดพยาบาทวางแผนฆ่าให้ตายลงไปหมู่นี้นะมันร่วนตั้งแต่เป็นเวรแต่หนหลังทั้งนั้นแหละตามมาสนองเอา คนเราไม่ใช่ว่าจะไปฆ่ากันได้ไง่ายๆถ้าไม่มีกรรมมีเวรมาบันดาลน,นะเ,เพราะคนเรานี่มันก็มีบุญกุศลติดตามมารักษาบุญกุศลมาแต่งตาหูจมูกกลิน้นกายอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้บุญกุศลที่เราทํามาแต่ชาติก่อนนู่นนะเมื่อมันมาแต่งอวัยวะต่างๆนี้ให้แล้วมันก็ยังรักษาไม่ให้ตายก่อนอ รักษาชีวิตนี่ให้ยืนยาวนานมาตามกำลังของบุญที่บุคคลก็ทำไว้ผู้ใดได้ทำบุญกุศลไว้น้อยมันให้ผลมาหมดเขตเข้ามาแล้วชีวิตนี่ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ต้องตายผู้ใดได้สั่งสมบุญกุศลมาแต่ชาติก่อนน้ำมากอย่างนี้บุญกุศลนั้นมันก็ตามรักษาชีวิตนี่ให้มีอายุยืนยาวนานไป จนตลอดถึงอายุไขของยุคหนึ่งนึง mm. อายุไขของในยุคนี้ของคนในยุคนี้มันก็มีอยู่เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเองเ่ย mm. แต่ถ้าผู้ใดอยู่เลยนั่นไป mm. ก็เรียกว่า mm. สังขารร่างกายก็สุดโทมไปแล้วใช้งานอะไรก็ไม่ค่อยได้ดอก mm. มันเป็นไปตามยุคตามสมัยมันแต่สมัยครั้งพุทธเจ้านั่นคนมีอายุยืนร้อยปีเป็นอายุไข แต่ว่าผู้ที่มีชีวิตยอยู่เลยร้อยปีไปก็มีถึงร้อยยี่สิบปีร้อยสี่สิบปีนุ่งก็มีแต่ครั้างพระเจ้านะแม้ในยุคป,ปัจจุบันนี้ก็มีคนมีอายุยืนถึงร้อยปีหรือว่าร้อยกว่าปีนี้ก็มีอยู่แต่แล้วมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่หรอก <c oughs> มันก็อยู่รอวันเวลาไปเท่านั้นเองเนี่ยเราจะทำคุณงามความดีอะไรได้ เราจะสั่งสมบุญกุศลอะไรให้มากได้ก็ในระหว่างที่อายุอยู่ในระหว่างนับตั้งแต่่20ปีขึ้นไปจนถึง75ปีนี่แหละนี่แหละระยะนี้หรือว่า60กว่าปีนี่ผู้สุขภาพดีก็อาจจะไปถึง75ปี นั่นก็ยังทำกุศลคุณงามความดีอะไรได้อยู่อันนี้ให้พากันเข้าใจที่เรามีชีวิตยอยู่มาได้นีเพราะอาศัยบุญเก่าที่เราทำมาแต่ก่อนแท้ๆอาศัยแต่ชาติก่อนนั้นได้ให้ข้าน้ำโพชนะอาหารเป็นทานบุญกุศลอันนี้มาตกแต่งให้มีร่างกายสมบูรณ์มาให้สุขพร้อม,อม การที่เรามีอายุยืนยาวนานมาไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนอันนี้อันนี้สงสินแต่ชาติก่อนได้รักษาศีลห้าไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์ทรมานหรือให้ล้มให้ตายนั่นแหละเมื่อบุคคลเป็นผู้รักษาศีลไม่ทำบาปแล้วอย่างนี้นะมันก็ไม่มีบาปอะไรติดตามมาตัดรอนชีวิตที่ให้ตายแต่ยังหนุ่มยังแน่นอ่า นั่นแหละผู้มีอายุยืนไปจนถึงอายุไขเนี่ยแสดงว่าไม่มีกรรมเวนแต่ผลหลังตามมาสนองเอาไอา้ผู้ที่อยู่ไปไม่ถึงอายุไขเนี่ยแสดงว่ามีกรรมชั่วเวรชั่วแต่ที่ตนได้ทำอาติชาก่อน,นั้นมันตามมาตัดรอนเอาให้ตายไปเสียก่อนที่จะถึงอายุไข อันนี้ให้พากันสังเกตดูนั่นแหละคนเรามันถึงได้มีอายุยิ่งหย่อนกวัวกันไม่เสมอกันก็เพราะว่าต่างคนต่างทำกรรมดีกรรมชั่วมาไม่เท่าเทียมกันเลยบันนี้กล่าวถึงสรุปใจความแล้วว่าพระบรมศาสดาทรงมีพระประสงค์ให้พุทธบริษัทนั้นเพียรละบาป ออกจากกายวาจาใจของตนให้มันหมดสิ้นไปเลยอย่าให้มันติดตามสนองไปในชาติหน้าต่อไปแล้วทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทนั้นสั่งสมบุญกุศลให้เกิดให้มีขึ้นในตนโดยความไม่ประมาทตลอดชีวิตของตนแล้วก็ทรงมีพระประสงค์ให้เพียรพยายามชำระจิตของตนให ผ่องใสสะอาดปราศจากกิเลสปราประรมกรรมอันชั่วช้าลามกต่างๆอย่าให้มันหมักดองอยู่ในจิตใจนั้นต่อไปอันนี้เป็นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตัดสู้ในโลกนี้เพราะฉะนั้นแหละเมื่อได้สดับตรัะฟังกันแล้วขอได้พากัอ,อตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้การทำบุญกุศลไม่ใช่ว่าได้บุญตั้งแต่เพียงให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้นเแม้เรากราบเราไหว้เราสักการะบ,บูชาพระพุทธรธรรมประสงค์ด้วยกายวาจาใจอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันนี้เนะเรานั่งสมาธิภาวนาสำรวมจิตใจให้แน่วแน่ลงไป แม่จะไม่ได้นานก็ตามนะขอให้ทำใจให้มันสงบลงได้อย่าให้ใจมันไปยึดถือเรื่อง,งต่างๆภายนอกไว้ให้มันสงบลงอยู่ภายในนี่อ,อยู่ชั่วระยะหนึ่งก่อนันับป้าได้บุญได้กุศลไม่ใช่น้อยแต่ถ้าหากว่าทำใจให้สงบไปได้ในนานเท่าไรยิ่งได้บุญหลายอันนี้เราไม่ได้ เสียเงินเสียทองแม้แต่บาทเดียวเลยแต่เราก็ได้บุญมากๆผู้ดใดขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านแล้วก็ย่อมได้ประสบบุญกุศลมากมายอันนี้แหละคำว่าสั่งสมบุญกุศลนะอย่าไปหมายเพียงแค่ว่าให้วัตถุสิ่งของเป็นดานเท่านั้นจึงเรียกว่าสั่งสมบุญถ้าไม่มีสิ่งของอะไรจะให้ทานแล้วถือว่าตนไม่ได้ทำบุญคนส่วนมากมักจะเห็นไปอย่างนั้นเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเราประพฤติดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่นะเราได้บุญอยู่ทุกเวลาไปเลยเราทําดีพูดดีไปนะเราทําสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นดังกลับมานั่นแหละแล้วการพูดการจาของเราก็พูดแต่ในความจริงเรื่องไม่จริงไม่เอามาพูดไม่เจตนาพูดเท็จเจตนาพูดแต่คําจริง ไม่พูดสอเสียดยุยงให้ใครแตกเล่าสามคัคคีกันพูดแต่คำสมานมตรีจิตต่อกันและกันเช่นอย่างเห็นเพื่อนผูงทะเลวิวาทกันอย่างนี้เราก็ไม่เข้าข้างใครเราพยายามไปไกลเกี่ยปรับความเข้าใจให้เขาฟองดองสามคัคคีกันแทนที่เราจะไปถือหางข้างหนึ่งแล้วเบียดชังอีกข้างหนึ่งอย่างนี้ไม่ถูกต้องเรียกว่าไม่เป็นธรรม่เป็นอย่างนั้น จะต้องทำใจเป็นกลางพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาปองรองสามคัคคีกันให้ได้นี่วาจาอย่างนี้มันล้่นจะเป็นบุญกุศลนะั่นแหละผู้ใดใช้ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมา mm. แล้วคำหยาบโลนต่างๆนาน,านี่อย่าเอามาใช้กันเลยด่าพ่อร่อแม่ด,ด่าโคดด่าวงอะไรกันมูเนี่ย ใช้พูดตั้งแต่ว่าจะนิ่มนวลอ่อนหวานต่อกันและกันก็อย่างว่านั่นแหละการนี้มันจะใช้ว่าจะอ่อนหวานนิ่มนวลต่อกันและกันได้อย่างนี้ก็เพราะว่ามันมาจากใจนู่นการที่บุคคลมาฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปต่อบุญต่อคุณอย่าให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในกิเลส อย่างนี้นะการพูดจาปราศัยมันก็จึงอ่อนหวานอ่อนโยนได้ถ้าปล่อยให้ความโลภค,ความโกรธครอบงำจิตใจอยู่เช่นนี้นะมันจะพูดอ่อนโยนไม่ได้เลยนั่นแหละเพราะกิเลสนั่นแหละพายพูดคำหยาบเมื่อมันโกรธขึ้นมาในใจแล้วมันกล่าววาจาอะไรออกไปมันก็หยาบโลนทั้งนั้นแหละต้องสังเกตดูอย่างนั้นเวลาในใจไม่โกรธเนี่ยพูดดีคนเรานะ่ะ นิ่มนวลอ่อนหวานติเมื่อเวลาความโกรธครอบงำจิตใจเข้ามาแล้วเอาแล้วพูดอะไรออกไปไม่น่าฟังเลยเสียบแทงผู้อื่นให้เจ็บอกเก็บใจนี่มูอนี้แหละเพราะนั้นจึงว่าการทำความดีนี่นะมันไม่ใช่แต่เพียงจะให้ทานเท่านั้นให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้นเราให้อภัยทานไม่ถือสาหาความ ต่อกันและกันดังกล่าวมานั่นแหละอันนั้นก็เป็นทานอันสูงอเพราะฉะนั้นเพิ่งพากันชำระจิตใจของตนให้เบาวบางจากกิเลสบาปรธรรมทั้งหลายดังกล่าวมานั้นก็จะได้ประสบความสุขความเจริญดังแสดงมาขอยุตติลงเพียงเท่านี้